แม่ไฝหิวอะไรคะแม่ไฝหิวข้าวเช้ามากเลยเมื่อเช้านี้นะคะ อ่าสวัสดีทุกท่านนะคะเมื่อเช้านี้นะคะ ให้อาหารแม่ไฝนะคะ ก็เลยตั้งกล้องนะคะตั้งกล้องให้ดู ให้ดูแม่ไฝนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะแม่ไฝเขาจะชอบอาหารอ่าเดี๋ยวนี้ จะไม่กินอันเดิมๆนะคะจะเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเป็นอ่า พวกอ่าอะไรอะที่เป็นซองนะคะเป็นซองที่มีพวกเนื้อปลาน่ะนั่นแหละเขาชอบมากเขากินไม่เบื่อเลยชอบมากเลย กลายเป็นว่าของแพงไม่กินแล้วนะคะตอนนี้คุณยายหมอส่งมาให้นะคะส่งมาให้ที่ว่าเป็นอาหารของเขาที่เขาเคยชอบ เขาเขากลับกินได้ไม่เยอะเท่ากับอ่ามีโอที่เป็นอาหารเปียกที่มีเนื้อปลาน่ะเนื้อปลาอยู่เขาเรียกว่าอะไรอะ เนื้อปลาปลาแซลมอนหรืออะไรนั่นแหละ เขากินไม่เบื่อเขาชอบมากเขากินเกลี้ยงทุกครั้งแล้วก็อาหารแพงๆอ่ะที่คุณยายหมอซื้อให้น่ะ ได้เอาไปให้เด็กๆกินกันทั่วเลยก็เลยเป็น ก็เลยเป็นยังไงล่ะเป็นโชคดีของเด็กๆที่อยู่ในกรงทั้งในบ้านนอกบ้านข้างบ้านได้ชิมอาหารแพงๆด้วยนะคะ แม่ไฝก็เลยก็เลยกินแต่อาหารที่เป็นซองของมีโอที่มี นั่นแหละที่มีเนื้อปลาเขาชอบมากชอบจริงๆค่ะแล้วก็ใส่ยาให้กินนี่กินยาง่ายมากนะคะ ก็ต้องกราบกราบขอบพระคุณคุณยายหมออีกครั้งนะคะท่านก็เมตตาส่งมาให้ อันนี้จะเป็นน้องอิงฟ้านะคะเดี๋ยวท้ายคลิปคอยดูโกโก้เขากินอาหารนะคะโกโก้ได้ป้อนอาหารเมื่อเช้าอยู่ ท้ายคลิปนะคะโกโก้ยัง อ้าวอิงฟ้านอนแบบ ท่านอนที่สบายที่สุดแล้วก็ลักกี้ก็จะเป็นอะไรที่ติดแม่มากนะคะติดแม่มากเขาจะไม่ห่างแม่นะคะถ้าเขารู้ว่าแม่นั่งอยู่เฉยๆนั่งดูโทรศัพท์นั่งอะไรก็ช่าง ขอให้เขาได้มาสัมผัสใกล้ชิดแม่จะมานั่งยังไงก็ได้จะมาอยู่ยังไงก็ได้เนี่ยค่ะอยู่อย่างนี้ค่ะอยู่อย่างนี้เขาจะเป็นแมวที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาเนาะตอนเด็กๆเขาเป็นอะไรที่ตกใจและสะเทือนใจมากเพราะว่าเขาโดนเอาไปทิ้งเนาะเขาอาจจะจำฝังใจในความกลัวตรงนั้นนะคะแล้วก็ก็ แล้วเขาก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นอีกอะไรประมาณนี้นะแม่คิดเอานะแม่นุกคิดเอานะแล้วเขาก็อย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่ห่างแม่เลยถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่าแม่ว่างแล้วมานั่งเล่นนั่งคุยอะไร โทรศัพท์ดูโทรศัพท์เขาจะมานั่ง มานอนติดแบบเนี้ย โมโม่กับฟู่นะคะเอาเอาอ่าแมวเลียให้กินเขาชอบมากนะคะเขาชอบมาก เขาเป็นแมวในเมืองมาก่อนนะคะชอบจริงๆเชื่อไหมคะว่าแม่ไฝกินแมวเลียไม่เป็น แมวที่ทุ่งนาน้องสามขาก็กินแมวเลียไม่เป็นนะคะนุกก็ได้ถ่ายคลิปเขาอยู่แต่แต่ยังไม่ได้เอามาลงในคลิปนี้นะคะ ก็ต้องอ่ากราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสำหรับค่าทำหมันของบ้านสามบุญนะคะเขาก็ได้ค่าทำหมัน เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว โอ้ยเด็กๆในกรงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เขาคงหาวันนะ หาวันที่จะพาเด็กๆไปทำหมันด้วยนะคะ อันนั้นเจ้าขุนนะคะ นั่นเจ้าขุนและน้องมั่งมี โอ้ย ลูกคนละพ่อละแม่แต่ว่า มาอยู่กรงเดียวกันนะคะ นี่เจ็ดตัวในนี้ทำหมันหมดแล้วนะคะ ด้วยความเมตตาจากท่านผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตานะคะ อ๋อ เปลี่ยนท่านอนละ ทำหมันในนี้ไม่ใช่น้อยๆตัว แล้วก็ไม่ใช่น้อยๆบาทนะคะ ต้อง ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ คือเดชะบุญนะคะ ที่เด็กๆเขาได้มีโอกาสได้ทำหมันกันนะคะ อันนี้น้องเศรษฐีนะคะ ลูก ลูก อ่า ลูกแม่น้ำใสนะคะ เด็กๆจำเป็นจะต้องอยู่ในกรงนะคะ อยู่ในกรงตามสภาพบ้านที่มันไม่ได้มีบริเวณกว้างขวาง พอที่เด็กๆจะทำ กรงแบบอยู่แบบอิสระได้นะคะ อยู่แบบ อยู่แบบกว้างๆอ่ะ ทำไม่ได้นะคะ อันนี้แม่ดำกับลูกของเขานะคะ นุกมาให้อาหารอยู่นะคะ ตรงนี้จะร่มเย็นมากนะคะ ตรงนี้จะเป็น อ่า หอปูแดงนะคะ เป็นศาลานะคะ กิน กินกันเลยลูกกินกันเลย นี่ก็ที่คือเหลือตัวเมียอยู่สองตัวนะคะ อยากจะให้เขาได้บ้านมากๆ ต้องเป็นคนที่รักสัตว์ แล้วก็ อ่า มี อ่า กำลังทรัพย์ที่จะดูแลเขาทำหมันให้เขาได้อย่างเงี้ยค่ะ น้องก็ยังอยู่กับแม่เขาอยู่นะคะ แม่ดำ น้องเหลือสองตัว นอกนั้นตัวผู้มีคนเอาไปเลี้ยงหมดเลยนะคะ น้องกำลังน่ารักนะคะ ดูเจ้าหมูเด้ง เจ้าขนฟูอ้วนตัวนี้เป็นตัวเมีย น้องนั้นก็เป็นตัวเมียนะคะ ลูกเขาดกมากนะคะ แต่ว่ามีตัวเมียสองตัวก็ดีไปนะคะ นอกนั้นตัวผู้หมดเลย นั่นนั่นนั่นมาวิ่งเล่นกับ มาวิ่งเล่นหยอกแม่ด้วยนะ มาวิ่งเล่นหยอกแม่ด้วยนะ อันนี้ถ่ายคลิปไว้นะคะ อันนี้ถ่ายคลิปไว้ไม่ใช่คลิปวันนี้นะคะ น่ารักมาก แล้วก็โกโก้นะคะ โกโก้กินอาหาร โกโก้ยังดีที่กินอาหารได้ดี กินอาหารได้เก่ง เมื่อเช้านี้เอาผ้าเช็ดตาให้ แต่ว่ายังมีน้ำตาที่เป็น เลือดออกมาอยู่นะคะ ก็ เดี๋ยวดูต่อไปนะคะ ว่าน้องจะเป็นยังไง กินเสร็จแล้วเขาก็ไปเล่นอยู่หน้าบ้านเขานะคะ ชาเย็นตรงนี้จะเป็นหน้าบ้านของเขานะคะ คือบ้านติดกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ